ร่วมจัดไปโดยการบินไทย ไทยประกันชีวิต
กลับสู่เบรกที่ สี่ ค่ะกับรายการแชมป์จัดไปค่ะอย่าลืมนะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครอยากทานฟรี <laughs> ตามด้านล่างค่ะอินสตาแกรมของวิวของพี่แชมป์ค่ะต้องโปรโมทยังไงให้คุณผู้ชมทานฟรีไงแล้วเมื่อกี้เห็นพี่แชมป์
หลังๆนี่คุณอยู่กับผมเริ่มเริ่มพูดเร็วนะหลังๆเนี่ยพูดยังไงจะ เฟอร์รารี่
กลัวเวลาหมด
เออพอดีช่วงแรกเราเมามันนะ
ใช่แล้วค่ะส่วนช่วงนี้บอกได้เลยว่าเพื่อนพี่แชมป์หล่อมากเป็นนักมวยเห็นบอกว่าชื่ออองตวนแล้วเขามีแฟนดาราด้วยนะอ่า
ชื่อชิปปี้
นี่รู้จักด้วย
คือมีพี่น้องฝรั่งเศสเป็นนักมวยไม่ใช่ลูกครึ่งเลยนะนี่เป็นฝรั่งเศสจริงๆ
โดยแท้ค่ะ
จริงๆชื่อเขาก็คืออองตวน
อองตวน
ถ้าเป็นอเมริกาจะอ่านว่าแอนทวน นะครับหลังๆเนี่ยเรื่อง
นี่แอนทวน
เรื่องภาษานี่ต้องมาหาผม
ถูกต้องสอบเลย
นะ อองตวนปินโต
อองตวนปินโต
ส่วน น้องเนี่ยชื่อว่าวิกตอร์
อ๋อวิกตอร์
นะฮะจริงๆคุยเรื่องนักกีฬามาเยอะแล้วผมว่าเราควรจะหยุดเรื่องคุยชื่อนักกีฬาสักนิดหนึ่งแต่ปรากฏว่าทั้งคู่เป็นฝรั่งเศสฉะนั้นเนี่ยผมเองก็เป็นนักช็อป
ค่ะ
คนหนึ่ง
อ่า ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมียี่ห้อฝรั่งเศสที่เราเรียกกันอ่ากระเป๋าหลุย
หลุย
กระเป๋าแอร์เมสแล้วหลังๆเนี่ยมันมีขนมที่เขาชอบกินกันอะ มาการองอะ
อ๋อคนไทยชอบเรียกว่ามากระลอง
มาการอง ซึ่งผมมีโอกาสนะครับได้คุยกับทั้งคู่นี้ว่าเฮ้ยไอ้พวกแบรนด์เนมฝรั่งเศสรวมไปถึงขนมที่เราชอบกินกันเนี่ยต้นตำรับเขาเรียกว่าอย่างไรและอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไปผมมีหน้าที่แค่นำวิธีการอ่านอย่างถูกต้องมานำเสนอนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
คือไม่พูดเนี่ย ก็ไม่ผิดนะจะได้เข้าใจกันคือบางครั้งเนี่ยคุณผู้ชมชินกับอะไรเรียกอะไรไม่ใช่ปัญหาเพียงแต่ว่าเราอยากให้คุณผู้ชมทราบว่าจริงๆอ่านแล้วต้องอ่านยังไงเพราะถ้าคุณผู้ชมต้องไปฝรั่งเศส
ค่ะ
หรือประเทศซึ่งมีวิธีการออกเสียงแบบนั้นๆคุณผู้ชมจะได้ไปอย่างมั่นใจ
อืม ใช่กล้าพูด
นะฮะอันนี้อันนี้คือความปรารถนาดีจากผมเพราะบางครั้งถ้าเกิดเรามั่นใจไปเดินแล้วเราพูดไปแล้วฝรั่งไม่เข้าใจบางครั้งเนี่ยนะฮะ face break นะฮะ หน้าแตก face face
โอเค แปลว่าหน้า
break
แตก
อันนี้เฉพาะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษแบบไทยๆนะฮะอย่าไปอย่าไปใช้คำนั้นถ้าเกิดหน้าแตกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
โอเค หนูก็
embarrassed นะครับบอกว่า
embarrassed
you won't be embarrassed ก็คือถ้าคุณผู้ชมไปแล้วคุณผู้ชมจะได้ไม่อายฉะนั้นคุณผู้ชมไปไปไปฟังอองตวนกับไปฟังวิกตอร์อ่านภาษา French แบบถูกต้องครับ
ค่ะ
วันนี้อยู่กับนักชกฝรั่งเศสไม่ใช่ลูกครึ่งขอย้ำฉะนั้นเรื่องภาษานี่ถามเขาได้
ครับผม
เริ่มจากชื่อแรกผมสงสัยมากมันอองตวนหรือแอนทวน
อ่า อองตวน อองตวนภาษาถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสจะเป็นอองตวน
อ่า
นะฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยิ่งชื่อคริสต์มาสนะฮะเราก็ได้ยินบ่อยๆนะฮะ
อ่า อองตวนกรีซมัน
ถ้าเป็นอเมริกันก็จะเป็นแอนตวน
อ่า
แต่ภาษาฝรั่งเศสก็อองตวน
อองตวนแล้วนี่วิกตอร์หรือวิกเตอร์
ตามนี้เลย ของผมถ้าภาษาฝรั่งเศสเป็นวิกตอร์
อ่า
ถ้าเป็นภาษาอเมริกันจะเป็นวิกเตอร์
อ่า
วิกเตอร์
ครับผม
ฉะนั้นเดี๋ยวจะบอกเรื่องแบรนด์เนมฝรั่งเศสแป๊บหนึ่งคนไทยเรียกหลุยส์วิกตอง
ลุยวิตง
หลุยส์วิตตองอ่าหลุยส์วิตตอง น้ำลายต้องกระเด็นถ้าเกิดกล้องยังไม่เปียกอ่านผิดหลุยส์วิตตอง
ลุยวิตง
ถูกไหม
ครับ
อ้าวแล้วอีกอันหนึ่ง แอร์เมสแต่คนไทย แอร์เมส อ่านไง
Hermès
แอร์เมสเนี่ยต้องกระจายอีกทีหนึ่ง มีแบรนด์อะไรอีกฝรั่งเศสที่ส่วนใหญ่คนไทยอ่ะชาแนลนี่ตรงตัว
มีไอ้นี่ดิอ่าขนมมาการอง
มากะลอง
อ่ามาการอง
มาการอง
อ่านยังไง
มาการอง
เดี๋ยวผมจะไปพารากอนน้อง มากะฮง
ลองดูลองดู
มากะฮง
มาการอง
และไอ้ร้านขายที่มันชื่อลาดูเล่อ่านไง
ตาดูเล่
เคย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 เห็นไหม
แสดงว่าแสดงว่าพูดไม่ชัดเลยอ่ะไม่รู้
ที่ที่ขายที่ขายมากะลองอ่ะลาดูเล่รู้จักไหม
ลาดูเร่
ลาดูเรใช่น่าจะเป็นลา
ลา
อ่าลาดูเร่
ดูเร
อ่าสุดท้ายคุณผู้ชมอ่ะลุยวิตตอง
ลุยวิตง
แอร์เมส มากะลอง
นั่นแหละ
จัดไป
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเขาเรียกอะไร Merci
Merci.
Merci.
Merci
Au revoir.
ถ้าไม่กระเด็นถ้าคนที่คุยกับคุณไม่เช็ดหน้าถือว่าผิด ไม่มีใครคบผม
ไม่ ไม่ขนาดนั้น
ขอบคุณครับ
ครับผมแชมป์จัดไป
แชมป์จัดไป
ออกเสียงมะกะห้องอย่างงี้ใช่ไหมพี่ ถูกปะ
มา
มะกะห้อง
มากะฮอน
อ่าแบบมะกะห้องมันเสียงในลำคอเพราะเราก็ชอบกินไงจะได้ไปพูดถูก
มากะฮอน ผมไม่ชอบกินผมชอบกินขนมไทยผมรักชาติ
อุ้ยจ้ากินขนมอะไรคะ
ผมชอบโอ้อย่างผมนี่นะต้องข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงผมว่าข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยสุดแล้ว
เนาะราดกะทินะ
คือบางครั้งผมคิดว่าการกินให้อร่อยอ่ะผมไม่ตัดสิน
เรากลับมาถึงเรื่องกินได้ไง
ผมไม่ผมไม่เคยตัดสินของกินจากราคาผมตัดสินความอร่อย
ค่ะ อืม
คือจะบอกมากระรองแพงผมว่านี่เลยข้าวเหนียวมะม่วงนะ
ลอดช่อง
ลอดช่องกับข้าวเหนียวดำนะ
โอ้โห
โอ้โหของไทยๆเราเนี่ยนะ
พี่ เด็ดเนาะ
ไม่หรอกพอคุณบรรลุอ่ะผมอ่ะจะบอกคุณผู้ชมคือสมัยก่อนเรามีเงินไม่เยอะเราก็ต้องการอัพตัวเองต้องไปกินของแพงๆแต่พอเรามีโอกาสกินเสร็จแล้วอ่ะขอโทษนะฮะกินมื้อละพันกับมื้อละห้าหมื่นหรือแสนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ออกมาทางก้นเหมือนกัน อิ่มเหมือนกันกินข้าวจานละสามสิบบาทพอตอนเย็นหิวไหม
จ้ะ หิวหิวตลอด
อ่ะกินข้าวกินข้าวเที่ยงมื้อละห้าหมื่นตอนเย็นหิวไหม
หิว อืม
นะถ้าคุณผู้ชมถึงจุดนั้นซึ่งผมขออวยพรให้คุณผู้ชมถึงจุดนั้นมันจะมีความสุขมาก
ค่ะ
ความสุขมาจากสิ่งที่อร่อย
ถูกต้อง
และถึงจุดจุดหนึ่งคุณผู้ชมครับความอร่อยของอาหาร
ขอให้สะอาดเลยเนาะ
จะขึ้นอยู่กับบุคคลที่คุณนั่งทานด้วย
อืม
อย่างผมเนี่ยทานคนเดียวเนี่ยมื้อละกี่ล้านก็อร่อยสู้กินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งกับคุณวิวไม่ได้
อืมทานกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนี่ก็ happy โอ้ยเรียน
<laughs> อันนี้คือความจริง ช่างกล้องถึงกับส่ายหัว จริงๆคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมถึงจุดนั้นเนี่ย
เปล่าหรอกวิวแย่งพี่แชมป์กิน
เมื่อคุณผู้ชมถึงจุดนั้นนั่นแหละครับความสุข
อืม
ความสุข คือความพอใจ
อืม
ถ้าคุณบอกว่ากินดีต้องกินฝรั่งเศสกินดีต้องกินมาการองไม่งั้นเหมือนเหมือนชีวิตไม่นั่นคุณผู้ชมก็จะต้องตามหาสิ่งเหล่านั้น
ว่า ตลอด
ไปเรื่อยๆอย่างผมเนี่ยผมทานมาหมดแล้วผมจะได้พูดเลยว่าสุดท้ายสะอาดอร่อย
ถูกต้อง อืม จบ
แล้วก็กินกับคนที่คุณรัก จบ
อืมพี่แชมป์
นี่แหละครับชีวิต
ชอบทานมากก๋วยเตี๋ยวเป็ดทานง่ายๆ
ผมทานได้หมดครับจากก๋วยเตี๋ยวสามสิบบาทไปจนถึงไวน์ขวดละกี่แสนผมทานได้หมด
อืม ขอให้สะอาดเนาะ อืม
แล้วผมไม่แคร์ด้วย ความสุขมันมีแค่นั้น
ค่ะ โอ้โหค่ะโอเคส่วนช่วงหน้าเห็นบอกว่ามาแล้วในคุยกันเรื่องของมวยมวยพี่สมรักค่ะไม่ได้โม้เขาจะมาแนะนำนะคะว่านี่พี่แอ้หรือหรืออะไร
เอาพูดไปดิผมกำลังอินกับมวยพี่สมรักอยู่
พี่สมรักเขาบอกว่ามีวิธีพูดยังไงแบบให้ดูตัวเองว่าเท่และกล้าและไม่ต้องกลัวใครค่ะจัดไปในช่วงหน้า
คือฟลอยด์เนี่ยเขาโม้ว่าเขาเป็นนักชกที่เก่งที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดไหม
ก็เห็นด้วย
เขาเขาบอกว่าเขาสี่สิบเก้าศูนย์
ก็เห็นด้วยไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นนักชกที่เก่งที่สุดในโลกในเชิงมวยสากลอาชีพ
ใช่
แต่ถ้ามวยสมัครเล่น <laughs> ฮ่าฮ่าฟอยแพ้สมรัก